สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเจ้หมวยเบิกบานนะคะ แล้วก็ทีมงานข่าวสยามชนนะคะ วันนี้เรามาเจอครูฝึกสอนสตันนะคะ แต่มาในงานฤาษีนะคะ อันนั้นก็ถ้าถ้าดูดีๆจะคุ้นหน้าคุ้นตาทั้งสองท่านเลยนะคะ
อืม
อันนี้ทั้งสองท่านแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมอาจารย์วันสมิงเวชเสน่ห์มนตานะครับก็คือทำเป็นพวกครูบาอาจารย์แล้วก็เกี่ยวครูบาอาจารย์แล้วก็ทำสอนสตันครับผม
อืมเก่งจังเลย
ครับ
เป็นทั้งคุณครูแล้วก็เป็นทั้งนักแสดงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหอาจารย์คะมีถ้าใครอยากไปเรียนเนี่ย
ครับ
หรืออยากไปสมัครเนี่ย ไปสมัครได้ที่ไหนราคาเราเรียนเท่าไหร่เอ่ย
ก็ไปสมัครได้ที่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะครับค่าโรงเรียนก็คือเก็บเดือนละสองพันบาท
อืม โอ้ถูกนะคะท่านผู้ชม
ครับ
ใครอยากเป็นดารานะไปเลยนะ
จะสอน เอ่อจะสอนแบบสอนเสาร์อาทิตย์
อืมสอนแค่สองนะคะท่านผู้ชม
อืม สอนแค่เสาร์อาทิตย์
ค่ะ
เดือนละสองพันบาทครับผม
ค่ะ แล้วแล้วนอกเหนือจากนั้นทำอะไรบ้างเอ่ย
ก็มาทำงานเดินสายสายปู่
ค่ะ
ก็มาทำเดินสายทำพิธี
ค่ะ
ต่างๆปลุกเสกเลขยันต์
ค่ะ
ทำพิธีปลุกเสกทุกอย่างที่อาจารย์เดินตามกับ
ค่ะ ค่ะ
คล้ายๆกับอาจารย์ชูโชคที่เดินมาด้วยกัน
ค่ะ
เดินคู่กัน
ค่ะ อาจารย์โชคเหรอคะทำอะไรมั่งบอกท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ขอรายงานตัวนะครับ อาจารย์ชูโชคหมอดูดวงสื่อวิญญาณสัมผัสจิตนะครับ
ค่ะ
อาจารย์ชูโชคนะครับ ก็ที่ผ่านมานะครับ ประสบการณ์หลายอย่างนะครับ หลายเรื่องนะครับ
ค่ะ
ที่ผ่านมาอาจารย์ก็ได้เป็นนักแสดงคิวบูช่องเจ็ดนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องเจ็ดก็ดีนะครับ
อ่า
ช่องสามก็ดีนะครับผม ละครภาพยนตร์นะครับ ก็ได้แสดงมาหลายเรื่องนะครับ แล้วอาจารย์ก็ผันตัวนะครับ ได้มาเป็นครูบาอาจารย์นะครับ ก็อาจารย์ก็จะเกี่ยวกับเรื่องสายเสน่ห์นะครับ ลงนะเมตตานะครับ ครอบเศียรนะครับนะครับ แล้วก็สักน้ำมัน สักหมึก สักอักขระนะครับ แล้วก็สักลายนิ้วมือสายมูนะครับ ก็จะมีลงนะร้อยแปดนะครับ แล้วก็ครอบพลักษ์นะครับ แล้วก็จะมีการลงอักขระนะเลขยันต์ลงเกี่ยวกับมนต์จินดามณีนะครับ แล้วก็สายอาจารย์นี่จะเป็นสายเกี่ยวกับทั้งเสน่ห์ทั้งมูนะครับ แล้วก็สายพระเวทนะครับ แล้วก็งานของอาจารย์จะมีงานทำพิธีนะครับ พิธีของอาจารย์จะมีการดูฮวงจุ้ยนะครับ ดูฮวงจุ้ย ดูทิศทาง ดูที่ทำงาน ดูออฟฟิศ ดูโกดัง ดูสถานที่ค้าขายที่ไร่ที่นาที่ดินนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมี
อ่าได้หมดเลยนะคะเนี่ย
ตั้งศาลนะครับถอนศาลนะครับ
อืม ใช่
โอ้
พิธีกรรมอาจารย์นี้จะมีหลายอย่างนะครับ
หลายอย่าง
ใช่ใช่
เพราะว่าอาจารย์เดินสายพวกนี้อยู่
นะคะ
แล้วก็จะดูดวงนะครับ
ค่ะ
ดูดวงในออนไลน์ไลฟ์สดนะครับ แล้วก็จะดูผ่านในเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนหรืออยู่ไกลหรืออยู่ต่างประเทศโทรมานะครับเข้ามาสอบถามเรื่องดวงชะตานะครับ ก็อาจารย์ก็จะดูดวงในทางโทรศัพท์แล้วก็ไลฟ์สดนะครับแล้วก็ทำพิธีกรรมนอกสถานที่นะครับ
ค่ะ
ก็คือว่างานของอาจารย์คือจะเป็นงานสายนี้ครับถ้างานแสดงนะครับ
ค่ะ
อืม
ถ้ามีคิวมีเวลามีคิวว่างก็จะไปเล่นนะครับผม
ก็ก็ไปใช่ไหม นี่
ใช่
เพราะว่า
นะคะไม่ธรรมดานะคะทั้งสอง
ใช่
พระอาจารย์เนี่ยก็อยู่ในสายเดียวกับอาจารย์วัน
ท่านเลยนะคะ อ่า
ใช่ใช่ก็อยู่ด้วยกัน
ครับ คิวบูนะครับกระบองกระบี่ฟันดาบพ่นไฟได้หมด
ค่ะ
ได้หมด
นะครับตีลังกาขับรถยิงปืน
ครับ
วิบากได้หมดครับผม
ไม่ธรรมดานะคะ ประวัติฤาษีสองท่านนี่ไม่ธรรมดา
ครับ
ใช่ใช่
นะคะ
ก็ฝากติดตามหน่อยครับเบอร์โทรศัพท์นะครับติดตามในช่องทางนะครับศูนย์
ค่ะ อ่า
เก้า สี่ ห้า แปด ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด นะครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งศูนย์
ค่ะ
เก้า สอง เก้า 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 สี่ เจ็ด สี่ แปดนะครับผม
อ่าอาจารย์
ถ้าอยากจะติดต่อก็โทรเข้ามาได้ครับผม
ค่ะอาจารย์วันฝากเบอร์โทรด้วยนะคะ
เบอร์โทรของอาจารย์บันก็ ศูนย์ แปดเก้า สองแปดเก้าห้าเจ็ดเจ็ดเก้าครับผม
ค่ะ
ฝากเบอร์โทรไว้
อันนี้เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันไหมคะ
เบอร์เดียวกันครับ
ค่ะ อ่า add มาได้เลยนะคะ หรือไม่หมูจะใส่ใต้ลิงก์ให้อีกทีนึงนะคะโอ้วันนี้ก็ขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากๆนะคะ ที่ให้เกียรติช่องหมวยนะค
ครับ
ครับครับ
ะ
ยินดีครับยินดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีมากครับ